คุณสมบัติของ C ในไฟ AC เป็นอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการทำงานนะครับ และคุณสมบัติของ C ในไฟ AC ว่าทำไมกระแสเพิ่ม ทำไมกระแสลดนะครับ มันต้องมีค่าไฟฟ้าค่าหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ C กระแสเพิ่มและ C กระแสลด มันคือค่าอะไรนะครับ ให้เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามอย่างนี้ก่อนแล้วมาหาคำตอบกัน ให้ดูตอนนี้ให้จบนะครับ แล้วก็กำลังทำอีกตอนที่เป็นหน้าที่ของคาปาซิเตอร์ ประมาณ 5-6 อย่างนี่แหละครับ ในวงจรว่ามันมีหน้าที่อะไร เมื่อนำหลายๆตอนมารวมกันแล้วก็จะเห็นภาพรวมของคาปาซิเตอร์ พื้นฐานไฟ AC กับคาปาซิเตอร์นะครับ ให้ดูรูปคลื่นไฟ AC มันจะมีซีกบวกและซีกลบนะครับ เกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ อย่างนี้ ช่วงที่ไฟ AC เป็นซีกบวกนะครับ ให้ดูสังเกตหัวลูกศรนะครับ กระแสก็จะไหลไปในทิศทางตามทิศทางนี้นะครับ ทีนี้พอไฟ AC สลับขั้วนะครับ ทิศทางของลูกศรก็จะกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ ทิศทางของกระแสนะครับ จะมีลักษณะไปและกลับนะครับ หรือในช่วงซีกบวกก็จะเก็บประจุนะครับ ส่วนในช่วงซีกลบก็จะเป็นการคายประจุนะครับ ไปและกลับเก็บพลังงานแล้วก็คืนพลังงานนะครับ มันไม่ได้ทะลุนะครับ กระแสไม่ได้ทะลุนะครับ เนื่องจากว่ามีฉนวนกั้นนะครับ การทำงานของมันมันจะแตกต่างกับตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานนี่จะเป็นลักษณะการไหลในการไหลแบบทะลุนะครับ ส่วนตัวเก็บประจุไม่ใช่นะครับ การทำงานของตัวเก็บประจุนะครับ กับไฟฟ้ากระแสสลับมีลักษณะ react นะครับ หรือ return นะครับ ก็คือเก็บพลังงานแล้วก็คืนพลังงานนะครับ ตัวเก็บประจุในทางปฏิบัตินะครับ มันจะมีการสูญเสียนะครับ ตอนเก็บพลังงานสมมุติตัวเลขนะครับ เก็บ 100% ทีนี้ตอนคืนนะครับ มันไม่ได้คืน 100% นะครับ อาจจะคืน 99.5 นะครับ แบบนี้เรียกว่าตัวเก็บประจุมีการสูญเสียนะครับ เนื่องจากว่าวัสดุที่ใช้ทำนะครับ มันมีค่าความต้านทานนะครับ ตัวเก็บประจุที่ดีนะครับ ต้องมีการสูญเสียต่ำนะครับ การสูญเสียนี้จะบอกไว้ใน Data Sheet นะครับ ในรูปค่า Q factor นะครับ ตัวประกอบคุณภาพ แล้วก็ค่าแทนนะครับ เป็นค่าทางคณิตศาสตร์ที่ใช้วัดการสูญเสียของตัวเก็บประจุ หลักการของมันก็มาจากพลังงานที่เก็บได้นะครับ กับพลังงานที่สูญเสียนะครับ เทียบเป็นอัตราส่วนนะครับ เป็นค่าที่ใช้บอกคุณภาพของตัวเก็บประจุนะครับ หรือค่า Q Quality Factor ยิ่งมีการสูญเสียต่ำยิ่งดีนะครับ ค่า Q สูงสูงยิ่งดี กระแสในคาปาซิเตอร์จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับค่าอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เป็น ที่มาของทฤษฎีนะครับที่เขาทดลองและสรุปเป็นสมการสรุปเป็นทฤษฎีทางไฟฟ้าออกมาที่ใช้เรียนกันนะครับ รายละเอียดการทดลองนะครับต่อคาปาซิเตอร์กับไฟ AC นะครับโดยกำหนดให้แรงดันคงที่นะครับก็คือ220 โวลต์นะครับ และความถี่คงที่นะครับ50 เฮิรตซ์คงที่2ค่านี้กำหนดให้คงที่นะครับ จากนั้นทำการวัดกระแสและสังเกตผลนะครับ ค่าความจุ1ไมโครฟารัดนะครับบันทึกไว้10ไมโครฟารัดบันทึกไว้เปลี่ยนเป็น20ไมโครฟารัดบันทึกไว้ จนถึง100ไมโครฟารัดบันทึกไว้นะครับจากการสังเกตผลการทดลองพบว่า เมื่อค่าความจุสูงขึ้นนะครับ ทำให้กระแสไฟฟ้า มากขึ้นนะครับ ค่าความจุที่มากขึ้นมีผลทำให้กระแสไฟฟ้ามากขึ้น หรือสามารถอธิบายอีกแบบหนึ่งว่า ค่าความจุมากขึ้น ทำให้ค่าความต้านทานไฟสลับของ C มีค่าลดลงนะครับยิ่งความจุมากขึ้น ค่าความต้านทานต่อไฟสลับของ C ยิ่งลดลงนะครับ มันมีลักษณะการต้านกระแสคล้ายๆความต้านทานนะครับ แต่ไม่ใช่ความต้านทานนะครับเนื่องจากว่า ตัวเก็บประจุมีการทำงานที่แตกต่างจากตัวต้านทานนะครับและมันก็เป็นไฟฟ้ากระแสสลับด้วยนะครับดังนั้นเขาจึงไม่เรียกค่าความต้านทานนะครับ โดยจะเรียกการต้านกระแสรูปคลื่นไซน์ของ C ในไฟ AC ว่า Capacitive Reactance นะครับ สมการก็ดังที่อยู่ในรูปนะครับ XC เท่ากับ1ส่วน2 พาย FC นะครับ C ก็คือค่า C นะครับส่วน F ก็คือความถี่ ยิ่ง C มีค่าสูงนะครับก็เป็นตัวหารที่เยอะนะครับยิ่งตัวหารเยอะก็ทำให้ค่าความต้านทานไฟสลับลดลงนะครับ ไฟ220 โวลต์นะครับจะสังเกตว่ามันเป็นค่าคงที่นะครับ เราสามารถเพิ่มกระแสให้มากขึ้นโดยการเพิ่มค่า C และลดกระแสให้น้อยลงโดยการลดค่า C นะครับ2พายในสมการนะครับเป็นระยะทางที่รูปคลื่นไซน์เคลื่อนที่ใน1ไซเคิลนะครับเป็นระยะทาง2พายนะครับมันจะมีรายละเอียดในวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปถึงเรื่อง คณิตศาสตร์นะครับเรื่องตรีโกณมิติ จากสมการจะเห็นว่ามีเรื่องความถี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากไฟฟ้ากระแสสลับจะมีเรื่องความถี่ด้วยนะครับเรามาดูว่า ความถี่มีผลต่อกระแสอย่างไรในคาปาซิเตอร์ รายละเอียดการทดลองนะครับกำหนดให้แรงดัน220 โวลต์คงที่นะครับ แล้วก็กำหนดให้ค่า C คงที่นะครับแล้วเรามาปรับความถี่ดูนะครับว่ามันจะมีผลอย่างไรต่อกระแสนะครับ ผลก็คือนะครับความถี่ยิ่งสูงขึ้นกระแสยิ่งมากขึ้นนะครับ ความถี่มีผลต่อกระแสโดยยิ่งความถี่ยิ่งสูงจะทำให้กระแสสูงใน C ตามไปด้วย ความถี่และค่าความจุนะครับในสมการจึงเป็นตัวหารนะครับ ยิ่งตัวหารเยอะนะครับก็จะทำให้ค่าความต้านทานต่อไฟสลับ มีค่าที่ต่ำลงนะครับน้อยลง ผลก็คือทำให้กระแสมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในไฟฟ้ากระแสตรงนะครับการเพิ่มค่าความจุของ C ก็เป็นการเพิ่มกระแสไฟฟ้านะครับ เป็นไปในลักษณะเดียวกับไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ จากสมการ I เท่ากับ Q ส่วน T นะครับ การเพิ่ม Q เพิ่มประจุไฟฟ้าก็คือเพิ่มกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ Capacitive Reactance นะครับของตัวเก็บประจุนะครับ เป็นการต้านกระแสรูปคลื่นทรายนะครับขีดเส้นใต้ไปเลยนะครับว่าเป็นรูปคลื่นทรายนะครับกระแสรูปคลื่นทราย อุปกรณ์ที่มีการ react นะครับหรือมี reactance นะครับก็มีตัวเก็บประจุนะครับแล้วก็ตัวเหนี่ยวนำนะครับ ในตัวเหนี่ยวนำจะเรียกว่า inductive reactance นะครับ วิธีจำง่ายๆนะครับ capacitive ก็มาจากคำว่า capacitor นั่นเองนะครับ reactance ของ capacitor นะครับ ต้องการดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเหนี่ยวนำนะครับให้พิมพ์คำว่าตัวเหนี่ยวนำตอนที่ 1 ตัวเหนี่ยวนำตอนที่ 2 ตัวเหนี่ยวนำตอนที่3นะครับมี3ตอนนะครับ พิมพ์คำค้นใน YouTube ก็จะเจอ3คลิปที่พูดถึงนะครับ